ตลาดหุ้นที่เป็นขาลงมาแรงๆแล้วก็หนักๆแบบนี้ เพื่อนๆจะต้องมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกจะต้องมีกำลังใจ ถ้าหาจากที่ไหนไม่ได้ก็หาจาก แก๊งพวกเราเนี่ยแหละฮะ เนี่ยเพื่อนๆที่ดูกัน ห้าพัน กว่าคนเนี่ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย ผมเชื่อว่า ก็เจ็บแหละ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเจ็บนะครับ ผมก็เจ็บเหมือนกัน เออ ผมก็โดนเหมือนกันนะ แต่ก็อยากให้ อยากให้มีกำลังใจอ่ะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ ไซเคิลยังไงมันก็ต้องจบ คือหุ้นมันก็ไม่ได้ลงอย่างเดียวอ่ะ ลงสุดท้ายมันก็ต้องจบ อยู่แค่ว่าเราจะถอดใจไปไหม ถ้าเกิดถอดใจมันก็ จริงๆมันแก้อะไรไม่ได้นะ เราไปแก้ในอดีตไม่ได้อ่ะ สมมติแบบหุ้นแบบโอ้ติดอยู่ตรงเนี้ย เออ เราไม่สามารถที่จะไปแก้เรื่องราวในอดีตได้ สิ่งที่เราจะแก้ได้นั่นคืออนาคต นั่นคือปัจจุบัน เราไม่ต้องมองไปข้างหลังครับว่าเฮ้ยวันนั้นฉันน่าจะขาย วันนี้ฉันน่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือมันทำอะไรไม่ได้ ทางออกอยู่ข้างหน้า เนี่ย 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 ทางออกอยู่ข้างหน้า ขาลงจบเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่างที่สองต้องมีสติ สมมติว่าเราถือหุ้นที่มันพื้นฐานมันคือยังไงอะ มันไม่เละแน่ๆ เออ บริษัทมีจริง ไม่ได้มีการปลอมงบอะไรอย่างนี้นะ ยังไงมันก็กลับมา โดยเฉพาะตัวที่มันเป็นหุ้นใหญ่นะครับ อาจจะช้าอาจจะเร็ว แต่ยังไงผมก็เชื่อว่ายังไงมันก็กลับมาอยู่ดีนะครับ เอาแบบ มันมันมีเคสแบบเยอะแยะมากที่ราคาร่วงกลับไปแล้วก็กลับมายืนอยู่ที่เดิม คำถามคือเรา เราจะอยู่ตรงไหนอะ ราคาร่วงมาเราขายสักจุดโลข้างล่างเลยอะ แล้วพอกลับมาเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นหุ้นของเราเราก็อยากจะซื้อกลับคืนอะ เออมันต้องมีสตินะอย่างที่สองแล้วก็อย่างที่สามเพื่อนๆต้องมีตังค์ครับ เออ มันคือโอกาสในการเติมพอร์ตแล้วตอนเนี้ย ไม่ว่าจะยังไงเป็นพนักงานประจำหรืออะไรยังไงก็ตามนะ ผมผมว่านะแต่ไม่มีตังก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่มีตังอ่ะคือโอกาส ผมพูดไว้เสมอตลอดระยะเวลาเลย บอกว่าเวลาเล่นหุ้นเนี่ย สิ่งที่ควรมีเสมอคือเงินสด จริงๆ ไม่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ยังไงก็ตามสถานการณ์ที่แย่ขนาดไหนก็ตาม เราก็ต้องมีเงินสดเสมอ อย่างน้อยๆ เอาอย่างน้อยๆเลยนะ ผมคิดว่าควรจะมีสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อย่าถือหุ้นเต็มอัตรา เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็เอาไว้ สาม ข้อนะสำหรับต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนของเราในวันนี้กันก่อนนะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากเบทาโกร เบทาโกรเนี่ยให้ดูตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วเนาะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแนวรับโซนนี้แต่มันไม่อยู่นะ อ่า แต่ในแผนนี่คือ เนี่ยฮะ โซนนี้คือแนวรับเลยครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด วาง stop loss ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ถ้าหลุดก็ยอมเลยครับ ไม่มีอะไรให้ถอยเลยฮะ เพราะมันมัน low สุดแล้ว มันน่าจะ bottom เลยด้วยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าการเด้งในชุดนี้ไม่ใช่เป็นการกลับตัวนะ จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ แต่ยังไงก็ตามมันต้องมีการเด้งให้เห็นอยู่แล้วนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะรอเขียวแรกก่อนก็ได้ มันอาจจะหลุด low ตรงนี้ไปเลย ฟึบ แล้วก็มีเขียวแรกก็ให้ซื้อเมื่อเกิดเขียวแรกขึ้นนะครับ ซื้อยังไงซื้อตอนที่มันใกล้จะปิดตลาด อืม คือถ้าซื้อระหว่างวันละเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปโดนตรงไหนนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ใครที่ถือเบทาโกมาก็แวะโลตัสแล้วก็ซื้อ <laughs> ซื้อหมูเบทาโกมากินรอก่อนนะ อืม ถัดมาคือ ซี พี เอฟ นะฮะ <laughs> อันนี้ต้องซื้อไก่แล้วใช่ไหม ซี พี เอฟ เนี่ยต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดหก เนี่ยถือว่าดีมากๆ มา มาลองดูนะ โอกาสเนี่ยต่ำกว่าโควิดอีกนะ อ่า โควิดเนี่ยมันแค่เท่าไหร่เองเนี่ย สิบแปดจุดเจ็ด ราคาปัจจุบันคือต่ำกว่าโควิดอ่ะ คิดดูแล้วกัน ปันผลมีสม่ำเสมอ แต่ถ้าเกิดได้ในราคาที่ถูกมากๆจริงๆ ก็ถือว่าดีเลย อ่า ลองย้อนกลับไปดูอีกหน่อย คือ คือโซนเนี้ยมันเป็นโซนแนวรับอยู่แล้วนะครับ ถ้ามองว่ามันจะหลุดต่อ ซึ่งก็ ก็มองว่ามันน่าจะหลุดต่อนะฮะ การหลุดต่อเนี่ยจะมีโซนแนวรับอยู่แถวๆ ผมว่า สิบเจ็ด บาทก็รู้แล้ว เออ สิบเจ็ด บาทนี่แบบถือว่าดีมากๆ ก็ลองดูนะ แนวรับแถวนั้น แล้วเวลา ซี พี เอฟ กลับตัว เห็นมันหวีหวีอย่างนี้นะ เออ เป็นแบบเจ้าแม่หวีเนี่ย เวลากลับตัวมันกลับ V shape นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเก็งกำไรในระยะสั้นกับ ซี พี เอฟ ซึ่งไม่ค่อยเกิด บอกอย่างนี้เลย เออ นานๆทีจะ จะ จะมีโอกาสในลักษณะนี้ ก็รอดูตามแนวรับแล้วกันนะฮะ ถัดมาคือ Human Human เนี่ยถือว่าเสียทรงแล้วเพราะไปชน double top ตรงนี้คือ neckline เลย เออเอาจริงๆมันผ่าน neckline โซนนี้มาแล้วเนาะ ข้างล่างนี่คือแนวรับนะครับแนวรับก็คือสิบ บาทถ้วน มีโอกาสเด้งได้นะแต่เป็นการเด้งเพื่อลงต่อวางแนวต้านไม่เกิน สิบจุดห้า นะฮะ ทำกำไรไม่เกินห้าช่องก็พอสำหรับ Human แล้วก็ปล่อยไปนะครับรอบใหม่ค่อยว่ากัน ถัดมาคือ ไอ อาร์ พี ซี ชุดนี้ ถามถึง low โอ้ยอยู่อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นปีไหนวะเนี่ยสองพันยี่สิบเออวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะฮะ กลับมาอีกแล้วตรงนี้มีโอกาสเด้งได้ เป็นการเด้งเพื่อเด้งลงต่อนะครับ stop loss ก็ อ่ะอย่างแรกถ้าเกิดซื้อตรงนี้เลยนะ stop loss คือหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แต่ถ้ารอเขียวแรกก่อนก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับมีโอกาสเด้งได้แต่ว่า ไอ อาร์ พี ซี จะจะเด้งช้ากว่า ซี พี เอฟ นะ เท่าเท่าที่ผมมองนะนะครับต่อมาคือ Major ถ้าเกิดใครตามเมเจอร์เนี่ยผมจะชอบพูดติดตลกว่า ไปไปลองกินป๊อปคอร์นของเมเจอร์ดูก่อน แล้วเผอิญว่าผมก็ไปไปได้ยิน เป็นวัยรุ่นคุยกันนะครับเขาบอกว่าไอ้ ป๊อปคอร์นที่อร่อยที่สุด เออเราเราก็ไปเสือกฟังของเขามาแหละเขาบอกว่าป๊อปคอร์นที่อร่อยที่สุดเนี่ยคือป๊อปคอร์นของเมเจอร์เป็นป๊อปคอร์นชีส ซึ่งเราไม่เคยกินเว้ย เออเวลาดูหนังเราก็ไม่เราไม่ซื้อป๊อปคอร์นกินนึกออกไหมเพราะว่าเขาแม่งแพง ป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังมันแพง ก็คือแบบเข้าไปดูหนังก็ก็ดูหนังอย่างเดียวไม่ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับสมัยวัยรุ่นเนาะแต่ช่วงนี้ไม่ได้ดูแล้วล่ะไม่ได้ดูมาสองปีแล้ว นี่ก็บอกเฮ้ยแล้วเมเจอร์มันก็มาขายป๊อปคอร์นใช่ไหมปรากฏว่าผมก็ไปลองชิมดู และเหตุการณ์คืออะไรรู้ไหม ผมต้องต่อคิวซื้อป๊อปคอร์นอ่ะ คือเป็นบูธที่มาตั้งต่างหากนะไม่ใช่อยู่หน้าโรงหนังนะเป็นบูธที่ตั้งต่างหากแล้วแบบ มีแต่แบบวัยรุ่นมหาลัยอ่ะเออเนาะไหมน้องผู้ชายน้องผู้ชายน้องผู้หญิงเนี่ยมายืนต่อคิวกันอ่ะแล้วคิวแบบมันไม่จบด้วยอ่ะ เออผมก็ไปยืนต่อคิวประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นชีสมากินเออซื้อไปถังหนึ่งอ่ะถังละร้อยเก้าสิบเก้าบาทปรากฏว่าอร่อย <laughs> อร่อยจริงๆ แน่นอนว่าลองไปซื้อไปชิมกันดูนะฮะที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรจะบอกว่าเมเจอร์เนี่ยมันมีโอกาส กลับตัวในโซนนี้นะแล้วก็ลุ้นต้านเลยนะครับ สิบสี่จุดหก ไม่ใช่เพราะความอร่อยของป๊อปคอร์นนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าตัว pattern มันนะครับ ดูอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย อย่างนี้คือแนวรับเลยนะครับ การทำ high ก็ทำสูงขึ้น low ก็มีการยกขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นแนวรับก็ใช้ สิบสามจุดเก้า ก็ได้ หรือ สิบสามจุดแปด ก็ได้นะครับ ลุ้นแนวต้านโซนนี้ ผมคิดว่ามีโอกาสทะลุได้ด้วยนะ ถัดมาคือแผน B แผน B ที่โซนแนวรับ อันนี้ อันนี้แน่นอนนะครับ แปด บาทก็ได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ที่ เจ็ดจุดห้าห้า ต่อด้วย พี อาร์ ไนน์ พี อาร์ ไนน์ นี่ต้องบอกว่าเสียใจอ่ะ เพราะว่ามันหลุด low ลงมาเลยนะครับ แต่ low ที่หลุดมาตรงนี้มันก็มาเจอกับแนวรับอีกนั่นแหละ ก็คือ สิบห้าจุดหก เนี่ยฮะ สิบห้าจุดหก แบบเป๊ะๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อ นะครับ เผื่อ เผื่อมันลงต่อ อืม วาง stop loss ลงไปอีกสัก สี่ห้า ช่อง แล้วก็รับ รับแถวๆนี้ หรือรอเขียวแรกก่อนก็ ไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่เขียวแรกของ พระรามเก้านี่ส่วนใหญ่กลับตัวเลยนะ นี่เห็นไหม ชุดนี้กลับตัว ตัวนี้กลับตัว ตัวนี้กลับตัว ตัวนี้ก็กลับตัว ชุดนี้ก็กลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นรอเขียวแรกก็ทำกำไรแบบ สิบ ช่องผมว่าสบายๆนะ สำหรับพระรามเก้านะครับ ต่อด้วย เอส ซี Asset เอส ซี เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิน เกินคาด คือมันหลุดลงมาเร็วมากนะครับ แล้วก็ลงมาถึง สามจุดเจ็ด ลงมาประมาณบาทหนึ่ง หรือลงมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นไซส์ขนาดนี้นะครับ ถือว่าแรงอยู่นะ แล้วก็โซนนี้มองเป็นโซนแนวรับได้นะครับ สามจุดเจ็ด นะ สามจุดเจ็ด นะ โซนแนวรับ เผื่อเอาไว้หน่อยนะครับ วาง stop loss ไปสัก สามจุดหก แล้วก็ลุ้นเด้งหรือรอเขียวแรกเช่นกันนะครับ ถัดมาคือ ที เอ ซี ซี ชุดนี้ อันนี้ อันนี้แนวรับชัดเจน ตรงนี้เลยนะฮะ สี่จุดสามสี่ แล้วก็วางแนวต้านไม่เกิน สี่จุดหก นะ ถัดมาคือ ที โอ เอ เออ ที โอ เอ นี่บอกว่า all time low all time low นะ เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ที โอ เอ เอาไว้ในสมาชิก YouTube ใครที่เป็นสมาชิกน่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะผมบอกว่าโอกาสในการหลุดไอเนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งเชียร์หลุดด้วย ทั้ง ที โอ เอ ทั้ง ดี เพน ทั้งคู่เลย เชียร์หลุดทั้งคู่ แล้วก็ไปรอกันข้างล่าง โซนนี้เนี่ยมันมาใกล้กับ ยี่สิบ บาท มันเป็นแนวรับธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเด้งได้ในโซนนี้ กินกำไรสักแถวแถวห้าช่องก็พอ โอเคนะ แล้วก็วาง stop loss ที่ สิบเก้าจุดแปด นะครับ ต่อมาคือ วาอัพ วาอัพนี่อันนี้ชัดเจนเนาะอยู่ในโซนแนวรับนะครับ สามจุดหกสอง นี่ใช้ได้ หรือจะรอสัก สามจุดห้าหก อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ แล้วก็วางแนวต้านไม่เกิน สามจุดเจ็ด ตัวสุดท้ายคือ ที คิว เอ็ม สุดท้ายเขาก็มาครับ อันนี้ชัดมากเลยนะฮะ ถ้าใครเล่นนะ สาม สามสิบห้าจุดห้า ใครมองเป็นแนวรับนะ วาง stop loss ลึกนิดนึงนะครับ สาม สิบ สามสิบเอ็ด ก็ได้ เออ ยกเว้นกรณีเดียว กรณีที่อยู่ดีๆ มันลงมาทำฐานใหม่ แล้วก็พุ่งขึ้นต่อ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถยก stop loss จาก สามสิบเอ็ด เนี่ยขึ้นไปได้ แต่ว่ามันจะไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องรอให้มันมีการสร้าง low ใหม่เรียบร้อยซะก่อนนะเออ แล้วก็ตัวสมาชิก YouTube เนี่ย เมื่อวานผมได้ลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ไอตัวโอสถสภาน่ะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนขออะไรนะ พี ที จี ใช่ไหมอยากฟังไหมครับตัว พี ที จี เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงให้ในสมาชิก YouTube ใครอยากฟังสามารถกดนะครับ สมัครที่ปุ่มที่อยู่ใต้คลิปได้เลย หรือว่าถ้าเกิดหาปุ่มสมัครไม่เห็นก็ทักมาได้นะ ที่ ไลน์ แอด Money Hero พิมพ์คำว่าสมาชิก YouTube นะ ผมจะได้เข้าใจว่ามันมีหลายหลายกลุ่มหลายสมาชิก สมาชิกหุ้น สมาชิกเทรดทอง สมาชิกอะไรเต็มเต็มไปหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบอกว่าอยากสมัครสมาชิก YouTube เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับ มีค่าสมัคร สามร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองตกวันละ สิบ บาท ซื้อชานม สามสี่ แก้วก็ สามร้อย แล้ว เอออันนี้ถูกมากๆนะครับกับสิ่งที่ได้รับไป โอเคนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จบไปแล้วสำหรับหุ้นที่ติดสแกน ช่วงนี้เอาจริงนะหลายคนก็จะมาถามเรื่องแนวรับแนวนั่นแนวนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็รอก่อนก็ได้ โซนนี้เนี่ยมันเริ่มถูกแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ตัวถูกแบบ ซี พี Extra อะไรเงี้ยก็ก็ก็ราคาก็ลงมาเล่นกันในโซนล่างจริง ๆ ฮะ แต่มันจะมีที่ถูกกว่าแน่ ๆ เลยผมมองว่าถ้ามันหลุดพันสี่เมื่อไหร่ มันจะมาเจอกันข้างล่างไอ้ไอ้พันสี่ผมผมไม่คิดว่ามันจะอยู่อ่ะเออเอาง่ายๆนะครับ มันต้องมาแบบพันสามกว่าหรือพันสามต้นๆ แล้วก็จบนะก็ต้องไปดูแรงขายตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อนะเรามาต่อกันในโซนตอบคำถามนะครับ แต่ก่อนจะไปตอบคำถามต้องบอกงี้ เมื่อวานคนทักมาสมัคร วี ไอ พี เยอะมาก แล้วถ้าเต็มแล้วก็จะเต็มเลยนะ ผมจำกัดจำนวนนะ เพราะว่าเวลาที่ไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวมันจะคุมยากคนพิมพ์คำถามนั่นนู่นนี่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเต็มแล้วก็เราจะปิดรับสมัคร แต่ถ้ายังมีที่นั่งว่างอยู่นะครับ ใครอยากจะร่วมกลุ่มติวเข้ม วี ไอ พี นะ สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ at Money Hero ต้องรีบหน่อย เราเราเปิดรับอีกประมาณ สิบ วัน แต่ถ้ามันเต็มโควต้าผมก็จะปิดรับสมัครแล้วก็จะประกาศเลยนะว่าปิดรับสมัครแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามคำตอบกันต่อนะฮะ เป็นรายการที่ดีมาก ผมดูทุกวันฟังเพลินมากครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับแนวโน้ม บี ซี พี จี อ่ะมาดูครับ บี ซี พี จี ล่าสุดน่าสนใจนะ เออ คือกรอบของเขาเนี่ยมันเป็น sideway อันนี้ชัดเจน วาง stop loss ได้แบบชัดเจนด้วยอะ แปดจุดเจ็ดศูนย์ และราคาตรงนี้คือ แปดจุดเก้าห้าเนี่ยมันใกล้ stop loss มาก น่าสนใจมากครับ เป็นเป็นโซนซื้ออ่ะพูดง่ายๆ แต่หลายคนคงไม่สนใจหรอก เออแต่แต่สำหรับมุมมองผมนะ ผมว่า มัน มันใกล้ stop มาก โอกาส win อาจจะน้อยแต่ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็พอแบบ เก้าจุดแปด ไม่เกิน สิบ บาท แต่โอกาสขาดทุนนี่มันต่ำรบกวน พี เอส พี มีโอกาสหลุด low ไหม พี เอส พี มันหลุด low อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันเพิ่งหลุดมาไม่กี่วันนี้เอง แล้วหุ้นมันเพิ่งเข้าตลาด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสหลุดสูงมากๆนะฮะ โอกาสคนที่จะถอดใจต่อเออสูง ขอแนวโน้ม วี จี ไอ หน่อยครับ ทุนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ จะถัวก็กลัวลงต่อ คิดว่าลงครับ เพราะว่า วี จี ไอ เนี่ยจริงๆ เราก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันก่อนนี่เอง เนี่ย เนี่ยฮะ ทุน สองจุดเจ็ด จริงๆ ควรถอยนะ ไม่ควรถัว เออ นี่อยู่ข้างบนนู่น ตำแหน่งซื้ออะโอเคแล้วนะ ใช่ไหม สองจุดเจ็ดสี่ ใช่ไหมอ่าตำแหน่งซื้ออะ โอเคมากๆครับ แต่ว่ามันต้องมีตำแหน่งที่จะถอยด้วย stop loss อยู่ที่ สองจุดหกสี่ แต่ว่าเราไม่ถอยไง เราก็ถือแล้วก็ลงมาแล้วจะมาถัวข้างล่างนี่มันไม่ค่อยโอเคนะ โซนเนี้ย มีโอกาสเด้งได้เพราะมันเป็นแนวรับนะครับ โซน สอง บาท โซนเปลี่ยน spread นะครับ แต่คิดว่าลงต่อครับ เอเชียน เจ็ด บาทราคานี้รับแล้วเสี่ยงไหมครับ หรือรอเขียวแรก หรือรับกลับตัวก่อน หมายถึงว่ารอกลับตัวก่อนใช่ไหม เอเชียนน่าจะหลุด low ไปแล้ว อ่ะ หลุด low เรียบร้อย แบบนี้ไหลต่อนะครับ เนี่ยไหลต่อ แต่คิดว่าคง คงไหลอีกไม่มาก แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ <laughs> มันจะโหดไปไหมวะ ถ้าบอกว่า โอ้ นี่ไง นี่ไง อ่า โอเค อย่างน้อยก็มีแนวรับให้เห็นอยู่เนี่ย หกจุดสาม นะฮะ คือแนวรับถัดไป รบกวนขอแนวโน้ม T รับ T รับอยู่ในโซนแนวต้าน กราฟเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีการเปิดโดด ตรงนี้ขึ้นมา มีการสะสม จำนวนวันในการสะสมเนี่ยยังไม่มาก ยังถือว่าน่าติดตามได้ มีแรงพยายามซื้ออยู่ตลอดพร้อมกับ volume ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็น่าติดตาม ถ้าจะเล่นนะ ถ้าจะเล่นก็เล่นโซนเนี้ยได้ หนึ่งจุดสี่แปด แล้ววาง stop ลึกๆหน่อยสัก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ไม่ได้ลึกมาก แล้วก็หวังว่ามันจะดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องเฝ้านิดนึง เพราะว่าแรงขายมันมีมาตลอด ผมกลัวอย่างเดียวคือดีดปุ๊บ แล้วก็ ดึงกลับเลย กลัวอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทีรับเนี่ยอาจจะต้องตั้ง auto order ว่าแบบ อ่ะ ถึง หนึ่งจุดหกหก แล้วจะขายอะไรอย่างเงี้ย ตั้ง auto order ไว้เลย แล้วก็วาง stop ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก็ตั้ง auto order ไว้เลยนะครับ หุ้น อาร์ พี ยังน่าเล่นไหมคะ ขอแนวรับแนวต้าน อาร์ พี ไม่ครับ ทรงนี้ไม่ไม่ดีครับ ข้ามไปได้เลยครับ ไม่มีแนวรับ และก็ไม่มีแนวต้าน ขอร้องช่วยตอบแชทหน่อยค่ะ ตอบแชทคืออะไร แต่คนนี้เขา เขาบอกว่าผมถามในแชทไหน อยากให้ช่วยแลกเหรียญหน่อยค่ะเราโดนหลอกให้ลงทุนขอโทรหาได้ไหมขอลองช่วยหน่อยผมช่วยอะไรไม่ได้ถ้าโดนมิจฉาชีพหลอกก็ต้องไปหาตำรวจ อย่างเดียว นะครับเพราะว่าในกรณีอย่างเงี้ยผมเห็นมาเยอะที่ทักผมมาหลังบ้านเนี่ย แบบ ไปโดนแบบอะไรอะลงทุนสองร้อยกำไรห้าหมื่น แบบนี้เลยเออลงทุนสองร้อยเหรียญ ทำไปทำมาเนี่ยเขาก็สอนเราเทรดนะ เออมันสอนเทรดยังไงวะ <laughs> คืออยากจะบอกว่าโปรแกรมก็โปรแกรมปลอม เพจก็เพจปลอมปลอมทุกอย่าง เอางี้ดีกว่านะครับ มันอยากจะสร้างตัวเลขอะไรให้เราก็สร้างได้โอ้คุณโชคดีจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถอนไม่ได้ฮะถ้าถอนต้องอ้างต้องโดนภาษีนั่นนู่นนี่ โอ้ นะอย่าใช้ความโลภนำทางนะครับ ก็อันนี้ผมไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับก็ แจ้งความอย่างเดียวครับผม ช่วยสอนขายเหรียญก่อนได้ไหมคะตอนนี้ ยังอยู่ ผมผมคิดว่าไอ้อยู่ในอยู่ในแอปเนี่ย ที่มันเป็นแอปปลอมเนี่ย มันก็ มันก็เท่านั้นนะมันเป็นแค่ตัวเลขปลอมๆขึ้นมานะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้อยู่ในแพลตฟอร์มไหนอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อาจจะอยู่ในแพลตฟอร์มจริงก็ได้ แต่ผมเดาเอานะว่าอยู่ของปลอมแน่นอนเนี่ยโดนหลอกนะครับเห็นด้วยที่อาจารย์ทำการบ้าน โอ เอส พี ให้ดูโอเคครับยินดีนะครับ เดี๋ยวจะต่อด้วยอ่า พี ที จี เนาะน่าสนนะเพราะว่าราคาลงมาดีมากนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนจะจากกันไปอัปเดตไว้หน่อยนะครับสำหรับตัว ดัชนีเซ็ตเนี่ยมันลงมาเล่นข้างล่างแล้วนะครับหลังจากที่บอกเมื่อวานใช่ไหมบอกว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยจะต้องเปิดโดดสักหนึ่งสี่ห้าศูนย์แล้วก็เล่นกันโซนบนเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่เปิดโดดมันเปิดลง ตรงนี้อาจจะมีการหลอกรอบสุดท้ายก็คือหลอกหลุดแล้วก็ดึงกลับนะครับยังมองเป็นโซนของการดึงกลับได้นะเนี่ยอยู่ในแถวเนี้ยมันดึงกลับได้หมดนะครับแต่ว่าจะมองว่ามันเป็นการดึงเพื่อลงต่อแนวต้านรอบที่แล้วผมให้หนึ่งสี่สี่ห้าไม่น่าถึงใช่ไหมแตะแค่ห้านาทีนะครับแล้วก็ลวงยับรอบนี้ ดึงดีที่สุดผมให้ไม่เกินหนึ่งสี่สามเจ็ด โอเคไหมเออก็คือโซนของแก็บก่อนที่มันจะลงไปนะครับพอดึงกลับมาก็น่าจะพากันลงต่ออ่าใครที่ดู ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะต้องมอง มองขึ้นเอาไว้นะครับแล้วก็วาง stop อยู่ในโซนนี้ก็ได้นะครับหนึ่ง สี่อ้าวโทษ ที เอฟ เอ็กซ์ มันจะไม่ใช่เซตตัวนี้เลยเนาะเออให้เพื่อนๆไปดูเซตห้าสิบแล้วกันเพราะของผมมันดูลำบากนะครับ ถ้ามันหลุด low ในโซนห้าทีเนี่ยต้องถอย แต่ถ้ามันยังไม่หลุดเนี่ยยังจะมองมันจะดึงกลับได้อยู่นะครับโอเคครับก่อนจากกันไปวันนี้นะอย่าลืม ใครอยากได้คอนเทนต์พิเศษนะครับคลิกสมัครได้เลยครับที่ปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนะฮะสำหรับ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนที่เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย